สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจโชว์รถมิตซู by หนูป่านนะคะ วันนี้ป่านจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมรถ มิตซูบิชิไทรทันสี่ประตู GLS เกียร์ธรรมดาของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ของตัว สี่ ประตูของเราในส่วนของตัวยกสูงนะคะ มีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวไปชมกันด้านในได้เลยนะคะอ่าก่อนอื่นก็คือตัวนี้ ตัว GLS ก็จริงนะคะ เวลาปลดล็อกนี่ อ่ากระจกพับเข้าให้ด้วย เวลาปลดล็อกกระจกก็จะกางออกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรถด้านในเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้โอเค เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเราเนี่ย ตัวนี้ของเราก็คือ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ย กระจังหน้าของเราจะเป็นอ่าเป็นสีบรอนซ์ธรรมดานะคะ แต่ว่าลูกค้าร้องมาเลยว่าอยากได้ที่อ่าซิ่งซิ่งเท่ๆ ก็คือจะเป็นสีดำตัดส้มจัดให้เลยค่ะ ในส่วนของตัวนี้เราก็จะพ่นสีให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็มีโลโก้ที่ฝากระโปรงหน้าค่ะ ลูกค้าตัวนี้ไทรทันสปอร์ตให้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะในส่วนของตัวสเกิร์ตของเรา ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ลูกค้าตั้งเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงก็คือดูเท่แล้วก็เหมาะกับอ่าเขาเรียกเหมาะกับตัวกระจังหน้าตัวนี้มาก ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของเรา อ่าติดคิ้วล้อให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แบบหมุดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่แบบแนวลุยแล้วอ่ะเราก็ต้อง ใส่คิ้วล้อแบบหมุดไปให้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบอ่าลงตัวกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ติดตั้งอ่าในส่วนตัวนี้เลยพิเศษนะคะคันนี้ก็คือจะเป็นล้อแม็กนะคะ ลายดอกไม้ตัวนี้นะคะขอบอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด เหมาะสำหรับสายลุยนะคะอ่าลูกค้าสายสปอร์ตทั้งหลายก็คือจับตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของด้านข้างของเราอย่างที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยเนี่ยตัวนี้เด่นมาแต่ไกลเลย ก็คือจะเป็นอ่าสติกเกอร์ตัวนี้นะคะไททันอ่าติดให้จากบริษัทเราได้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปหาติดที่ไหนออกรถแล้วก็วันรับรถเนี่ยติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ติดในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ปกติเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าเราก็ติดตั้งเพิ่มไปให้นะคะ แล้วก็ติดกันสาดข้างให้ด้วยนะคะสี่ประตูเลย โอเค แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีอ่าตามนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยสติกเกอร์ก็คือยาวยาวจนมาถึงท้ายรถเลยนะคะ ตรงนี้ ก็คือดูสปอร์ตมากๆ แล้วก็ดูพรีเมียม ดูเหมือนเป็นตัวท็อปสุดๆนะคะ ทั้งๆที่ซื้อตัวเริ่มต้นไปเองนะคะ ลูกค้าก็คือจัดเต็มได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวดูรถรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้ อ่าด้านหลังก็คือจะมีลิฟต์สปอยเลอร์จากโรงงานให้ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายให้จากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้า โอเค เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวแอบมาดูภายในกันนิดนึงดีกว่านะคะ ว่าตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยจะมีอะไรให้บ้างนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ ถึงว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริง แต่ว่าของเราจะมีตัวจอทัชสกรีนให้แล้วนะคะ ตัวนี้ แอร์ Auto ให้ด้วยค่ะ ลูกค้า แล้วก็มีปุ่มปรับเปลี่ยนเสียงที่พวงมาลัยให้นะคะ นอกจากนั้นไม่พอค่ะ ไฟหน้าเราเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ยังปรับระดับไฟหน้าได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ ออปชั่นเป็นไงบ้างล่ะคะ คุ้มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจไททันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาฟังโปรพิเศษกันบ้างนะคะสำหรับ แฟนเพจของป่านะคะ รับรองจัดโปรให้เต็มแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ในส่วนของตัว Mitsubishi Triton ไม่ว่าจะเป็นรุ่น จี แอล เอส จี ที จี ที Premium นะคะ หรือไม่ก็เป็น Athlete นะคะ ของเราตอนนี้มีโปรดอกเบี้ยพิเศษก็คือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นคือไม่ได้ดอกเบี้ยอย่างเดียวนะคะ ลูกค้ามีส่วนลดให้ด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากเน้นเป็น พี่อยากแต่งแบบนี้ของเราก็จัดให้ได้ค่ะ ยังไงลูกค้าสามารถทักมายังเพจนะคะ inbox ของเราก็ได้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ป่านขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึง จะเป็นรุ่นไหนมาติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ